สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ค่ะ เราพบกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในคลิปนี้งงกันทั้งประเทศละครดังหยุดถ่ายทำกระทันหันเกิดอะไรขึ้น ไปติดตามเนื้อหากันได้เลยค่ะ เรียกว่าทำเอาแฟนๆละครสิ้นแสงตะวันผลงานเรื่องใหม่ของผู้จัดอย่างเมย์ ปทิตาหรือเมย์เฟื่องอารมณ์ ที่ขนทัพนักแสดงนิวเจนของช่องสาม อย่างเก้า อูจีน่า เดนิส และน้ำฟ้า ประชันบทบาทกัน และได้ถ่ายทำไปแล้วกว่า ห้า คิว กลับประกาศหยุดถ่ายทำกระทันหันชั่วคราวค่ะ โดยที่ไม่ได้แจ้งเหตุผลที่ชัดเจนนะคะว่าเกิดจากอะไร โดยผู้จัดอย่างเมย์ค่ะ เผยว่าน้องๆทุ่มเทกันทุกคน สิ้นแสงตะวันขออนุญาตหยุดถ่ายทำละครสิ้นแสงตะวันชั่วคราว รอช่องแจ้งการกลับมาถ่ายทำอีกครั้งนะคะ รอเวลาที่เหมาะสม ทางด้านแฟนๆ ชาวเน็ตจากเว็บดังออกมาคอมเมนต์วิเคราะห์สาเหตุกันไปต่างๆนานาค่ะ เช่น ปกติเคสแบบนี้จะเกิดจากพวกเปลี่ยนตัวดารากระทันหันหรือดารามีกระแสแง่ลบ แต่เรื่องนี้ก็ไม่น่ามีเริ่มถ่ายไปแล้ว ก็แปลว่าอนุมัติเงินเปิดกองไปหมดแล้วด้วยนะ ต้องรอดูเรื่องการปรับตัวนักแสดง ช่องจะสลับตัวใครไหม แรงมากไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน อยากรู้เหตุผลเลย อยากรู้เหตุผลเรื่องคิวนักแสดงคิดว่าไม่ใช่ปัญหาน้องๆก็มีละครแค่คนละเรื่องในปีนี้ เรื่องแคสนักแสดงก็แคสมาดีแล้ว ใช้นิวเจนเหมาะสม และกว่าจะอนุมัติให้เปิดกล้องมา คิดว่าเรื่องนี้นักแสดงคงไม่ใช่ปัญหา แล้วช่องติดอะไรหรอ หรือว่าตอนนี้ละครหลังข่าวที่ปิดกล้องไปมีอยู่ในสต็อกเยอะซึ่งเยอะมากจริง ระบายออกไม่ทัน เลยให้หยุดชั่วคราวหรือยังไงอะ เกิดอะไรขึ้นทั้งๆที่เปิดกล้องถ่ายทำกันไปแล้ว จากประกาศเหมือนจะโดนช่องพับโปรเจกต์เลย บทมันแรงไปไม่เหมาะสมหรอ หรือจะเปลี่ยนตัวนักแสดง ช่องจะเอานักแสดงชุดนี้ไปลงโปรเจกต์อื่นหรือเปล่า อย่างไรก็คงต้องรอทางทีมงานและผู้จัดคนเก่งเมย์ ปทิตาออกมาชี้แจงอีกครั้งค่ะ